วันนี้เอาทรงอะไรลูกค้าเปลี่ยนทรงใช่ไหม
เปลี่ยนทรงครับวันนี้
วีเทจเบื่อแล้วใช่ไหม
ใช่
เอาเนี่ยทรงมาให้ดูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอามาจาก TikTok วะเนี่ย นี่ครับประมาณนี้นะครับผม ไปดูกันเลยครับมันจะหล่อไหมหรอ โอเคครับประมาณไอ้ วีเทจลองทรงสูงนะครับตรงนี้ครับประมาณสัก เบอร์สี่เบอร์ห้าเนาะใช่ไหมลูกค้าเนาะน่าจะได้เนาะ เปลี่ยนทรงนะครับร้อน หน้าร้อนแล้วโอเค ไปดูกันเลยครับผม ไปเลยครับเราก็ขึ้นทรงกันนะประมาณเบอร์เก้านะครับผม จัดไปเลยเปลี่ยนทรงนะครับวันนี้ ขึ้นทรงให้รอบหัวก่อนนะครับ เดี๋ยวไปแต่งทรงกันอีกทีนึง ลูกค้าแบบร้อนหน้าร้อนช่วงนี้ หน้าฝนจะเป็นหน้าร้อนเนาะลูกค้าเนาะ เราก็จะขึ้นทรงกันเอาไว้ยาวนิดนึงครับเพื่อไว้แต่งนะครับผมแต่งทรงนะครับ คัดสั้นแล้วก็คืนไม่ได้นะครับผมเราต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับ ผมลูกค้าก็ไม่ใช่ผมแบบ ตรงนะครับผมอยากโศกนะครับผมไม่ใช่ผมตรงเปานะครับ เราขึ้นทรงกันให้ทั่วหัวก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับเป็นกรอบทรงไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปแต่งทรงกันอีกทีนะครับ เหมือนพระสึกไปสามเดือนนะ วันนี้เราก็มาขึ้นทรงกันด้วยฟันปัตตาเลี่ยนนะครับผมยก นี่ครับยกลงนะครับผมขึ้นเลย จะได้ตีนขาวๆติดนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็จะเอาแบบเรียวๆนะครับให้ดูช้าๆ การขึ้นทรงนะครับ การขึ้นกรอบทรง วีเทจลองทรงสูงนะครับตรงนี้ คนอื่นจะว่าทรงอะไรแล้วก็ว่าทรงแบบวีเทจลองทรงสูงกันหน้ามานะครับ ฝั่งนี้ก็ขึ้นคล้ายๆกันนะครับผม
เป็นไงแดดแต่เช้าเลยเว้ยวันนี้
ประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้องเอาไว้ดำๆนิดนึงครับไว้แต่งนะครับผมไว้แต่งเป็นทรงนะครับขาวมากก็ไม่ได้ ประมาณนี้นะครับขึ้นเรียบร้อยนะครับผมเนี่ยครับ จะได้ทรงประมาณนี้นะครับขึ้นแบบเสร็จแล้วนะครับ มุมนี้เราไว้ดำนิดนึงนะครับเพื่อไว้กันเท่ๆนะครับผมเราต้องปล่อยจอนนิดหน่อย รอยนี้ก็เราก็ไม่ได้ทำนะครับมาแต่กำเนิดเลย นี่ครับมันขึ้นให้มันสม่ำเสมอนะครับเดี๋ยวไปเจ็บตีนข้างบนชอบช่องบนอีกทีนึงนะครับผม ข้างหน้าเราก็จะกันให้มันเป็น หน้าม้านะครับผมคล้ายๆรูปนะครับที่จะ ที่เราแบบว่าเราดูรูปกันตั้งแต่ใน TikTok มาแล้วนะครับ ลูกค้าก็เอามาให้ดูนะครับผมทรงก็ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ใช้หวียาวนะครับแต่งทรงนะครับโยกโยกคันขึ้นนะครับผมประมาณนี้นะครับ จะเก็บขอบบนนะครับ ใช้หวียาวนะครับยกนิดๆนะครับผมแต่งขอบนะครับ ไล่ให้มันนวลนะครับ slope ขึ้นไปนะครับผมให้มันดูแบบเข้ากันกับข้างบน ให้มันดู balance กันนะครับ เก็บตีนผมไปด้วยเลยนะครับผม มันก็จะไปเชื่อมกันพอดีนะครับช่วงข้างบนนะครับผมดูเงาๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะมีขอบนิดๆนะครับผมมองเห็นขอบๆตรงนี้นะครับผมเราก็ต้องใช้หวียาวนะครับยกยกขึ้นนะครับเพื่อให้มัน เชื่อมต่อกันข้างบนนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับมันจะมีขอบอยู่นะครับประมาณ นี้นะครับ ขอบขอบมันนะครับ เราก็จะเชื่อม กรอบทรงนะครับผมเพื่อให้มัน balance กันนะครับ ใช้หวียาวนะครับผม การใช้หวีมันก็อยู่ขึ้นอยู่กับช่างนะครับผม ความถนัดของช่างแต่ละบุคคลนะครับ พอเราเชื่อมกรอบทรงเสร็จนะครับเราก็มาไถข้างล่างขึ้นเลยนะครับผม ให้มันเป็นทรงนะครับลงทรงสูงนะครับผม เก็บตีนเสร็จนะครับก็ใส่ให้มันไปเชื่อมกันข้างบนนะครับผม ไถไปดูไปนะครับนะครับประมาณนี้นะครับ พอเราแต่งทรงเรียบร้อยนะครับช่วงข้างบนนะครับเราก็ไถให้มันเป็นเชื่อมกันเลยนะครับ ไถขึ้นไปเลยนะครับ เก็บตีนผมให้มันเอี่ยมนะครับผม เดี๋ยวช่วงตีนแถวนี้เราจะใช้หวีเล็กนะครับ เล็มสร้างความละเอียดอีกทีนึงนะครับผม ประมาณนี้นะครับรอบๆหัวนะครับผมเรียบร้อยนะครับ เราจะแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับตรงแถวนี้นะครับผม ก่อนจะกันผมเราก็มาเอ่อนี่นะครับใช้หวีเล็กนะครับลองอีกทีนะครับผม อันนี้คือเก็บความละเอียดของทรงผมนะครับผมให้มันไล่ให้มันเงานะครับ ตรงไหนไม่เท่ากันนะครับหวีใหญ่เข้าไม่ได้หวียาวเข้าไม่ได้เราก็ใช้หวีเล็กนะครับครับ เชื่อมทรงอีกทีนะครับผม เพื่อจะไม่ให้เป็นขอบนะครับขอบข้างล่างนะครับตีนผม ใช้หวีเล็กนะครับเจ็บตีนนะครับผมนิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงไหนไม่เท่ากันนะ ตอนได้ทรงเสร็จเราก็จะมากันช่วงหน้าผากนะครับผม สร้างกรอบทรงให้มันเหมือนรูปภาพนะครับ ทรงนี้เขาเน้นกัน กันการกันนะครับผม เราก็ให้ดูคร่าวๆนะครับกันกันผม จะได้จงเท่ๆก็ ใจเย็นนะครับผมกันผมกันกันผมนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ข้างหลังก็กันเฉียงลงมาเลยนะครับผมตามตามรอยตีนขอบตีนผมนะครับ เดี๋ยวเราใช้ใบมีดอีกทีครับให้มันให้มันแจ่มกว่า อันนี้เราก็กันช่วงหน้าผากด้วย ให้หนวดลูกค้าไว้เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมเนาะ โอเคครับหนวดไว้เหมือนเดิมครับ ทรงเจ้าพ่อนะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องใช้ไอ้บัตรไอ้กันใบมีดโกนลงอีกทีนะครับซ้ำนะครับตรงไหนที่มันไม่เท่ากันนะครับเนี่ยเราก็กันให้มันเป็นแนวทางก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะใช้ใบมีดอีกทีนะครับผม อันนี้ยังไม่ลงใบมีดนะครับผมกันตีนเสร็จนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมกันกรอบทรงเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะลงกันอีกทีนะครับผมลูกค้าก็จะไว้หนวดนะครับ กลัวจะเป็นเด็กเกินใช่ไหมลูกค้า <laughs> เดี๋ยวเราจะกันอีกทีนะครับกันตามรอยนี้นะครับผมนี่เราก็ เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวกันกันเลย หลังเราทาครีมเสร็จนะครับกันเลยครับผมดึงให้ดึงให้ตึงนะครับหนัง กันตามรอยนะ ดึงหนังให้ตึงนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ดึงลงมาตาม แนวที่เราสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับ กันแล้วเรียบร้อย คลิปนี้ก็จะลงแบบเรียวๆนะครับ ไม่ใส่ดนตรีนะครับ ผมเอาแต่เสียงช่างคุยอย่างเดียว อาจจะมีหลักการมั้งไม่มีนะครับผม <laughs> ลูกค้าวันนี้ก็มาเปลี่ยนทรงนะครับ จากวินเทจ โอ้หลายปีเนาะลูกค้าเนาะ เปลี่ยนเป็น รองทรงสูงอเมริกัน รองทรงสูงกันหน้ามานะครับ ข้างบนนะครับผม พูดง่ายคือ skinhead รองทรงนะครับ กันหน้าผากหน่อยนึงนะครับผม หนวดข้างล่างโกนเนาะ
ครับ
บนแต่งนิดๆโอเค ทรงเจ้าพ่อละวันนี้ <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้นะครับผมกัน โอเคไหมครับลูกค้า
โอเคแล้วครับ
เบาหัวดีนะ โอเคนะครับ เปลี่ยนทรงเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนี่เนี่ยทรงลูกค้ามาให้ดูนะครับ น้องน้องก็ผมดำนะครับ น้องเอ่อ ในอันนี้ครับ ในภาพนะเราผมไม่ บางนิดนึงเนาะ ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ พอดีเนาะโอเคเนาะ
ครับผม
โอเคครับ ก็โอเคนะครับ skinhead รองทรงสูงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับ ผมจะได้มีทรงผมใหม่ๆให้ดูครับวันนี้ลูกค้าก็ตัดมา หลายปีแล้วค่ะเนาะ
ใช่ครับ
วีเทจเนาะเปลี่ยนเป็นทรงเปลี่ยนทรงใหม่มาเนาะ โอเคครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่างหมูบาร์เบอร์นะครับ ผม ตรงนี้ก็ skinhead รองทรงสูงนะครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่ครับผม